สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ สมุทรสงครามนะครับ เรามาเยี่ยมผลงานโสมแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่โสมแดงใช้กับใบโหระพานะฮะวันนี้เรามาอยู่กับสวนนะฮะของคุณลุงยืนยงนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามารู้จักกับคุณลุงยืนยงหน่อยนะครับ ว่าใช้โสมแดงกับใบโหระพาแล้วดียังไงนะฮะเราใช้แล้วไปใช้ไปกี่ครั้งนะฮะอันนี้เราเห็นนะครับว่าลุงยืนยงอยู่ข้างๆนี้เดี๋ยวให้คุณลุงแนะนำนิดนึงนะครับ ครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ใช่ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผม ยืนยงนะ
ครับ
อยู่ ไอ้ ดอนกรวย ดำเนินสะดวกครับ
อ๋อดำเนินสะดวกครับจังหวัด
ใช่
ครับ
ราชบุรี
จังหวัดราชบุรีนะ
ราชบุรี
ราชบุรี
พื้นที่ที่ถือว่าอยู่ใน
ราชบุรีครับ
ใกล้ใกล้สมุทรสงคราม
จังหวัด
อ่า
อ๋อ
ไอ้
ราชบุรี ลุง ใช้กับใบโหระพานี่โสมแดงนี่ใช้กับใบโหระพานี่ไม่ทราบว่าใช้สองตัวนี้ใช่ไหมที่ถืออยู่
ใช้สองตัวเนี้ยใช้ทั้งสองตัว
ครับ อ๋อ
ฉีดไปพร้อมกันสองตัวนี้แล้วก็ผสมกับ ยา ไปทีเดียวเลย
อืม
แล้วฉีดไปกี่ครั้งครับ
ฉีดตอนนี้ฉีดทุก15 วันนะ15 วันก็ฉีดครั้งหนึ่ง
อ๋อทุก15 วันฉีดไปครั้งหนึ่ง
อืมหมุนเวียนไปจนกว่า
ครับ
เรียน
จะ
หมุนเวียนไป
อืม
เราไม่ทราบว่าใบโหระพานี่ ที่ใช้อยู่เนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยนะครับไม่ทราบมีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ตรงนี้ก็ไอ้ทั้งหมดประมาณสัก สามไร่กว่า
3 ไร่แล้วถ้าเกิดว่าสังเกตดูเราใช้กับใบโหระพาแล้วนี่ไม่ทราบว่าเป็นไงบ้างใบโหระพา
ใบรู้สึกว่าใบเนี่ยจะหนาขึ้น มีไอ้เรียกว่ากลิ่นดีขึ้น
อ๋อใบหนากินดีขึ้นอ๋อนี่คือใบของมันเลยที่ใช้กับ
นะกลิ่น ใบ ใช่
โสมแดงกับอะมิโนนะฮะนะครับ แล้วไม่ทราบว่า คุณลุงยืนยงมองดูแล้วนี่ ประทับใจไหมครับกับโสมแดง
ก็ประทับใจแล้วก็น่าประทับใจฮะเพราะว่า ไอ้ลักษณะมันดีขึ้นนะ
อ๋อหมายถึงว่าลักษณะก็มันก็ดีขึ้นใช่ไหมฮะนะครับใช้กับไม่ใช้นี่ต่างกันไหมฮะ
นะ ก็ต่างฮะ ใช้รู้สึกว่ามันจะ มีประสิทธิภาพดีขึ้น
อ๋อครับครับ
อืม
เราถือว่านี่เป็นประสบการณ์จากการใช้โสมแดงนะครับจากชาวสวนโดยตรงนะครับหวังว่าคงจะมีโอกาสนะฮะได้นำเสนอข้อมูลดีๆให้แก่ผู้ที่สนใจนะครับโสมแดงนะครับ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีใช่ไหมครับ
โชคดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ